เบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ เบต้ากลูแคนเนี่ยมีผลการศึกษามานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 40 โดย ดร.หลุยส์พิลิเมอร์นะคะ ซึ่งเขาพบว่าโครงสร้างของเบต้ากลูแคนชนิดต่างๆเนี่ยที่พบอาหารเนี่ยมีหลายชนิด บางทีเราอาจจะเจอเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนนะคะ จากข้าวโอ๊ตเนี่ยอย่างจากข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาจะเน้นในเชิงในเรื่องของการ ลดการสะสมของคอเลสเตอรอลแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดได้มากนะคะ แต่ว่าในมุมของเรื่องของการเสริมความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาวเนี่ยโดดเด่นเลยจะต้องเป็นตัวเบต้ากลูแคนจากยีสต์ประโยชน์ของเบต้ากลูแคนมีหลากหลายมุมนะคะ อย่างแรกคือช่วยในเรื่องของการต่อสู้กับมะเร็งได้ดีนะคะ โดยผลการศึกษาเนี้ยศึกษาโดยดร.เวติก้านะคะจากมหาลัยลุยส์วิลล์นะคะเขาพบว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยค่ะจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าแมคโครฟาจแมคโครฟาจเนี่ยก็จะอยู่ในโหมดของกองกำกับเหมือนกันนะคะคืออยู่ในกลุ่ม innate immune ก็คือเป็นภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ เขาไปกระตุ้นตัวแมคโครฟาจแล้วก็เซลล์เพชฌฆาตที่ชื่อว่า natural killer cell NK cell นะก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเหมือนกันนะคะ ให้ออกมาทำงานโดยเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่จะทำหน้าที่เป็นด่านแรก ปกป้องร่างกายนะคะ และป้องกันการรุกรานจากเซลล์มะเร็งนะ ตัวนี้ค่ะเขาจะคอยนะคะสอดส่องและฆ่าเซลล์มะเร็ง แล้วก็เสริมการทำหน้าที่ของภูมิต้านทานได้อย่างดีเลย เรามาดูนะคะผลต่อมาของเบต้ากลูแคนช่วยให้แผลเนี่ยสมานติดและเร็วยิ่งขึ้นเขาพบว่านะคะด้วยกระบวนการที่เขาไปทำให้แมคโครฟาจเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีขึ้นจึงทำหน้าที่ในการกินพวกแบคทีเรียต่างๆได้ดี ซึ่งการที่มีแผลเปิดนะคะสิ่งที่น่ากลัวก็คือในเรื่องของแบคทีเรียที่จะมาเกาะกินแล้วทำให้แผลเนี่ยค่ะเกิดการติดเชื้อเกิดหนองเกิดการอักเสบ แล้วเขามีการทำการศึกษาในหนูนะคะที่ทำแบบมีลักษณะแผลนะคะ เปรียบเทียบเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ กลุ่มหนูที่ไม่ได้เบต้ากลูแคนเราสังเกตลักษณะแผล เริ่มต้นเนี่ยแผลนะคะในขนาดที่เท่ากัน กลุ่มเปรียบเทียบเนี่ยเราสังเกตเนาะพอถึงวันที่9เนี่ยยังเห็นรอยแผลอยู่ แต่ในกลุ่มที่ได้รับเบต้ากลูแคนเสริมกลับพบว่าแผลเนี่ยค่ะมีขนาดที่ลดลงและสมานกันได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เบต้ากลูแคนยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมโรคเบาหวาน ซึ่งตัวเบต้ากลูแคนก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูการทำงานของเซลล์ตับอ่อนทำให้ตับอ่อนเนี่ยสามารถผลิตอินซูลินได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดความหนืดของใยอาหารทำให้อาหารเนี่ยค่ะดูดซึมค่อยๆดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดทำให้ไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดที่เร็วจนเกินไปนะคะแล้วก็เบต้ากลูแคนเนี่ยยังช่วยกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดขาวเพิ่มนะคะ โดยมีผลการศึกษาเมื่อปี 2017 เนี่ยค่ะเขาได้ให้กลุ่มทดลองเนี่ยทานเบต้ากลูแคนเขาพบว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยจะเข้าไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า neutrophil กับแมคโครฟาจเนี่ย ทำให้ร่างกายนะคะตอบโต้ต่อสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรคต่างๆได้ดีขึ้น เบต้ากลูแคนยังช่วยลดในเรื่องของปรับในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะด้วยความที่เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะเป็นไฟเบอร์นะคะเขาจึงช่วยในการขัดขวางการดูดซึมไขมันเข้าไปสู่ในลำไส้เนี่ยได้ดีนะคะและเบต้ากลูแคนนะคะยังช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ไฟโบรบลาสต์ซึ่งเซลล์นี้จะอยู่เยอะในบริเวณที่ข้อต่อของเราเขาพบว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมีผลต่อการกระตุ้นทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยค่ะทำงานนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ผลิตปัจจัยในการสร้าง growth hormone ทำให้การซ่อมแซมบริเวณข้อต่อเนี่ยค่ะในการสร้างทั้งคอลลาเจนอีลาสตินแล้วก็น้ำไขข้อที่มีองค์ประกอบหลักก็คือเป็นพวกไฮยาลูโรนิกเนี่ยค่ะสร้างออกมาได้ดีขึ้นนะคะทำให้ข้อต่อเนี่ยค่ะสามารถเคลื่อนไหวนะคะและยืดหยุ่นได้ดีขึ้นข้อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน
อัปเดตความรู้เรื่องสุขภาพ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ